สวัสดีครับ มาอยู่ช่อง
Shoot to Survive
วันนี้อยู่กับคุณมิสเตอร์โตโน่อีกแล้วครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็มาทำ EP 2จาก EP ที่แล้วนะครับแล้วลุยกันดีกว่า ไปด้านหน้ากันก่อนเดี๋ยวเราค่อยแวะช่องเขาเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปแวะไอ้นั่น เขาเรียกว่าอะไรวะบ้านพักชายหาดเออนั่นแหละ จุดสุดท้ายอ่ะเราจะไปบ้านพักชายหาดกัน ตอนนั้นมีคน
อ๋อตรงชายหาดตรงนู้นเหรอ
แตก ปืนก็ยังดีดกันเป็นม้าเหมือนเดิมเลย
ผมยิง ปังนัดเดียวจบเลย
ผมยิงไม่ได้ปืนมันดีดเป็นม้า MP5 โอ้โห น้อยกว่าครึ่ง แป๊บเดี๋ยวเช็คก่อนเราใช้ปืนอะไร
คุณแต่งปืนไม่ค่อยดีอะ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นปืนอะไรนั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ปืนบอทอ่ะเหมือนของปืนบอทอ่ะเอากระสุนลูกซองมาล่ะ
เอา
อันนี้นี่เดี๋ยวผม drop ไปในศพ ผม drop ไปช่องแรกของศพนะ39กว่านั้นเอาไปดิ
ไอ้ยา กระสุนแพงซะด้วยแล้วก็ดีด้วย
เราเข้าไปในโกดังก่อนไป
ไหนนะเข้าไหนนะ อยู่ขวาอยู่ขวาเห็นไหม หลังกองระวังหลังกอง
อยู่ข้างบน ด้านบนด้านบน
ด้านบนนะด้านบนนะ
อืม
ผมฟังนะผมฟังนะ
อยู่บนหัวผมเนี่ย
ได้หูฟังได้หูฟัง
เองฟาร์มแล้วขึ้นมาช่วยหน่อย
รู้สึกหลังจะมา คน
ใช่
คนมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
รับหน้าผมก็มีเนี่ยเดี๋ยวกำลังวิ่งลงไป จัดการนั้นเราบอก
เดี๋ยวนะผมขึ้นมานี่ก่อน ผมขึ้นมา
ขึ้นมาตรง
หลังคุณนะผมอยู่หลังคุณอ่ะ คุณระวังคุณระวัง
เชี่ยกระสุนหมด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 
คุณระวังมันมีหน้าด้วยมันมีด้านล่างด้วย
แตกหนึ่ง ห้องนี้เคลียร์
ล่างล่างมาล่างมา คุณสองประตูเนี่ยประตูที่ผมอยู่อะ
แตกหมดแตกหมด แป๊บนึงใช้เบนเนตก่อน เลือดหลุดเลือดไหลไม่ตอนนี้
เดี๋ยว ด้านนอกมีด้านนอกมี
แป๊บกำลังจะไป
คนนี้นี่คนนี่คนนี่คนนี่ไม่ใช่บอท
แป๊บนึงเดี๋ยวไป
เมื่อกี้
ขึ้นมาด้านบนขึ้นมาด้านบนขึ้นมาด้านบน
ผมอยู่ด้านบนผมอยู่ด้านบน
ขึ้นมาหาผมมาหาผม
ข้างในมีไหมข้างในมี
แป๊บเดี๋ยว
ได้ยินเสียง อุ้ย
อยู่ใต้ตีนผม ไม่มีเคลียร์ เราตอกแตกตอกแตกไปก่อน อยู่ใต้เท้าผมหนึ่งตัวนะ คุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นอกอยู่นอกระเบียงระเบียง
ระเบียง
ได้สโมก รู้สึกเหมือนหลังจะมาเลย
นะเห็นไหมเสียงปืนมา
นั่น
เช็คแป๊บเหลือครึ่งเดียวละกระสุนเหลือครึ่งเดียว50 นัดเหลือครึ่งเดียวนั่นมันเท่าไหร่25 หรือ25
ยี่สิบห้า25 25
โอเคมาแล้วใช่ไหม เอ็งเล็งไว้เอ็งเล็งไว้เลยเอ็งใช้ปืนลูกซองเอ็งเล็งไว้
ลูกซองเลยเหรอ
ถือลูกซองไว้ระยะมันใกล้แบบนี้เอ็งแนะนำนะผมแนะนำให้เอ็งเข้าไปใกล้ๆกัน
17หรือเปล่า
เดี๋ยวผมค่อย
ผม
เตรียมตัว
อยู่หลังกล่องนี้นะ
เอ็งอยู่หลังกล่องนั้นเดี๋ยวผมบุกให้ทำผมมาเลยทำผมมาเลย เงียบแล้วใช่ปะเสียงเงียบแล้ว เงียบนี้ก็ฟาร์มนี่ เช็คก่อนเฮ้ยอะไรวะมันค้นหาเฮ้ย เฮ้ยโค้1911ว่ะ นี่รางอะไรสักอย่างเก็บมาก่อนแล้วกันเผื่อมีประโยชน์ โอเคด้านล่างไม่มีอะไรละ
เนี่ย
ด้านล่างไม่มีอะไรละเตรียมตัวลงเลย
เฮ้ย
ปืนอะไรวะ MP5 ว่ะ
ปืน MP5 FPR คลิปที่แล้ว MPR
แบบ MP5 เดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อน
เอาเลยเลยเดี๋ยว
หยิบมาเลยแล้วกัน
เฮ้ยมียากล่อมประสาท
กระสุนจะ
คุณเอายากล่อมประสาทไปเลย
ผมมียากล่องกับประสาทโคตรเยอะเลย
นั่นกระสุนผมอยู่ในเป้ไอ้สายยงบะ เห็นยัง
แป๊บนึงผมขอโหลดกระสุนตัวเองแป๊บนึงกระสุนผมใจนี่ละ
เห็นสายยงบะยังในสายยงบะ
เฮ้ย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 มันมาแล้วนะมาแล้วนะ
นี่ผมอยู่ผมดูอยู่
รีบหนีออกจากตรงนี้กันดีกว่า
คุณเก็บกระสุนยัง
เก็บแล้วผมเอ้ยไม่ต้องเก็บหรอกผมมีกระสุนอยู่ รีบบอกไปกันดีกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะ เราบุกหาดเลยปะล่ะ
โอ้ไปให้พุ่งเลย
บุกปะล่ะเยอะนะเยอะนะเอาปะล่ะ
มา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  คุณมีโมซินอะ หาช่องยิงอยู่ เฮ้ย ใครยิงเมื่อกี้
กระสุนมาจากไอ้ช่องอันนี้
นี่ตรงนี้คนเยอะเหมือนกันนะลุง
แตกปะล่ะ
ระวังซ้ายซ้ายคนคน คนลุงคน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  ตาย
แตกหมด แต่คนด้านในยังไม่ตายน่ะโดนยิงโอ้เกาะโคตรโคตรหนา
แต่เมื่อกี้ผมรู้ขาตัวนี้
โมซินเจาะ โมซินเจาะเกาะไม่เข้าอ่ะเอ้ยผมขอรู้เฮ้ยผมขอดูหน่อยมันเอาปืนอะไรมา
MCS 1กับ SCS
M4 เหรอ M4 เหรอ
MC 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 MC
เอ้ยมาเอ้ยผมขอ M4 หน่อยดิเจ็บกระสุน
มาหนึ่งมาหนึ่งมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง โอ้บอทโอ้โห
แตก
ช็อตฟิลจัดเจอบอท
นี่ว่าโอ้โห
เฮ้ย
ที่ M4 จริงด้วยว่ะ
มีอีกหนึ่ง มีเยอะมีเยอะมีเยอะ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 ลุงคุณเยอะมากเยอะมากคุณมาอีกมาอีก
อะไรเยอะ
มาอีกมาอีกหรือเปล่า เอ้ยมันเข้าบ้านไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าได้ไหนแล้ว
เออว่ะ ใช่มันเอา M4 มาจริงด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ผมเปลี่ยนกับ Mosin แป๊บนึงแล้วก็เอาอะไรนะไอ้ SKS มานี่
คนคนคนเยอะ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 มันมาแล้ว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 
SKS ยัดไม่ได้อ่ะทำไมวะ
มันมาแล้วมันมามันมามันมา
มาแล้วเหรอ
มันจะมาเล่นผมนี่แหละ
แป๊บเดี๋ยวใจเย็นนะครับ
นี่ไง
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยรู้ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ตายไหมน่ะ
ไม่ตายไม่ตายเอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ ดีนะเมื่อกี้ที่ผมอะไรนะ ดีนะที่ผมลุกขึ้นมาทันแล้วมาช่วยคุณอ่ะ
เอ้ยถ้าเมื่อกี้ผมไม่เรียกคุณนะคุณน่าจะยังไม่มาเมื่อกี้
มาเพิ่มมาเพิ่ม
ผมกลับก่อนละผมขอถอยก่อน ผมวิ่งไปแล้วน่ะ โลกแล้วน่ะ
อืม เอ็งวิ่งมาก่อนเลยเอ็งวิ่ง
ถ้าตายฝากลูกฝากเมียข้าด้วย ใครยิงนั่นน่ะ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย อ๋อ คือว่าทัศนวิสัยมันก็ดีอยู่นี่หว่า
ผมออก330,000
ก็วันนี้จบด้วยดี
วันนี้ เรา เล่นจบแบบ ทุลักทุเลนิดนึง
Good end
นะครับ
Good ending ไง
เพราะว่าผมมีไกด์ที่ดีก็คือคุณโตโน่นะครับ เป็นไกด์ที่ดีมาก รอ EP หน้าต่อนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย